บ้านทุ่งไผ่ แอะ เจ้ารถคันนี้นี่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ ไหนอะ ตามหา โอ้เจอแล้ว ตามหาช่างเอี่ยวครับ ตรงนี้หรือเปล่าเข้า น่าจะเข้าตรงนี้แหละ เฮ้ย จริงไหม น่าจะใช่ครับ มาที่สวนสาวนุ่นครับ ในรถเก๋งเราจะไปได้ไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่ โอ้โห เต็มเต็ม แต่มันเป็นดินร่วนครับไม่เป็นไร มันไม่ใช่หิน เราเข้าถูกหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะใช่นะ เฮ้ย โอ้นี่สวนทุเรียนนี่ ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวลงไปดูแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจอดรถไว้นี่แหละเราเดินไปดีกว่าครับ นี่ โอ้ ปลูกทุเรียนด้วยครับนี่ มันจะรอดไหมเนี่ย อ๋อนี่คือวิธีปลูกทุเรียนครับ ต้องบังแดดให้มันแบบนี้ครับ นี่ อู้หลายต้นอยู่นะนี่ พอดีพ่อสาวนุ่นครับพามา หว่านแหครับหว่านปลา อู้ รถไข่โอ้ช่างเหี่ยว เฮ้ยผู้สาว วาย ไปลงไป
หวานเป็นไหมนะ
มาดูช่างเอ๋วหวานหน่อยเป็นหรือเปล่า ถ้าไม่เป็นเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู
ยือ มีผ้ากระพาเดี๋ยววะ
ไม่ลง
เขาทำยังไงเนี่ย
ฮะ
เขาทำยังไงเนี่ย
เหนียวลงมา
โอ้โหเป็นเว้ยเป็นเว้ย
มันเปียกเอง
ไอสระนี่สระลูกนี่ขุดไปไหนนี่
นี่มีที่
เพราะ อู้น้ำสวยเนาะ รถทุเรียนได้ทั้งปีเลยนี่
นู่น รถเกี่ยวคันแรกแกนะ
ฮะ
รถเกี่ยวคันแรกแก
ไหน
นู่น อยู่ในป่านะ
อ๋อจอดอยู่นู่นนะ
ไออะไรนะที่เป็นคอมพิวเตอร์นี่เป็นอะไรนะ
เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวดูช่างเอววันแหก่อน
ฮะ ทำไมพ่อ โอ้ย
ตัวตราจ้ะ ตัวกรม
เอาพี่พุทธจะหวานข้างบน ลงไปเลยบอก
โอ้ น้ำสวยมากเลย
นี่นะน้ำมารดต้นทุเรียนไง พี่พุทธเดินมาไม่เห็นต้นทุเรียนบอก
เห็น100 ต้นป่ะ เดี๋ยวลงไปดูก่อน เอาเราไม่ลงไปดีกว่าเราอยู่ตรงนี้แหละ
ขายเห ไม่ได้จับเหนานแล้วนะนี่
จับแต่นมป่ะ หวานให้เป็นรูปหัวใจเด้อ
ฮะ
หวานให้เป็นรูปหัวใจเด้อ
เอางั้นดิ
ดังอ่ะ
ลึกไหมพ่อ
เดี๋ยวนะ
ลึกอยู่ เนี่ย ก่อไฟได้เลยผมว่า
โอ้รูปอะไรวะ คืออยู่ดิ
ผมว่าพ่อได้ก่อไฟย่างเลยเลยดิ ใครจะเป็นฝีมือ เริ่มต้นบอกเริ่มต้นครับ
ได้ปะพ่อ ได้ปะ
ลุ้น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 
ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย
ดูดูดูสังเกตนั่น
ได้แล้วได้แล้ว อันนี้เลี้ยงปลาอะไรอยู่มั่งนี่
สวายครับ
ปลาสวาย
สวายปลานิล
ขนาดนั้นเลยนะ ครับพ่อ
ครับ เอาละครับเห็นหางไหมครับปลาน้อย
พี่วุฒิ
ฮะ ความ
ไม่สุด
ลึกไหม
โอ้ ยังไม่สุดเลย
จริงเหรอ
นี่ไอ้นี่ตีนมาดิ
อู้ เออ
โอ้
พอแล้วละแหเดียวนี่ แค่กินนี่
โห เอาลุด
ลุ้นครับ
จ๋าไม่ถ่ายคลิปให้พี่หน่อยเออหน่อย
เออ
ลุ้นครับแหเดียวพอได้ย่างอยู่
โอ้
โอ้
ว้า
เอาแหผมหาย
อุ้ย
พอแล้วแหเดียว
เต็มเลยไหม
เอ้ยพอกลับบ้าน โอ้โห
พอแล้วแหเดียวก็พอแล้ว
ย่างเลยครับ ดูแล้วครับ
โอ้
อุ้ย
โอ้ จ๋าถ่ายคลิปไปหน่อย
อู
เฮ้ยไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
้
โทรศัพท์ป๋าไงนั่นน่ะ
โทรศัพท์อยู่ในรถเหรอ
เนี่ยโทรศัพท์เมื่อกี้น่ะ
อุ้ย ดูครับ
กันเลย
จิงจกยังร้องไหม
เอาขึ้นได้ไหม
แหเดียวรู้เรื่องเลย
เอาในคลิป
เราดูแหช่างเอี่ยวจะโดนหรือเปล่า ลึกดิ
อะไรอย่างนั้น
ลึกอะ พ่อไอ้สระนี้ขุดเอาดินไปไหนนี่
ดินถมถนนครับ
ถมถนนบ่
เดี๋ยวเลิก ได้กินอยู่
อู้เต็มเลยอ่ะ
อุ้ย
ป้า ติดเต็มแหน่ะ
ยกไหวไหมนั่นน่ะ
อันตราย อ้าว มีไหม
พี่เหี่ยวได้ไหมน่ะ
ไม่เหลือได้แหละ
ดูช่างเหี่ยวหวานแหไหม สิได้ปลาบ่นั่น
อู้ สายลั่นไหม
ตายายแกให้แหเดียวครับ
เดี๋ยวผมดูผมก่อน
แก
เดี๋ยว
ให้แหเดียว
ดูช่างเอียวหน่อยสิ
แหเดียวก็ไม่หมดแล้ว
แหเดียวก็กินไม่หมดแล้ว
โอ้โหของผมไม่ได้เลยดิ
จริงเหรอ แต่แหมันแตกอยู่นะน่าจะได้แหละช่างเอียวสักตัวสองตัว
โอ้
ได้อยู่โอ้ได้อยู่ตัวหนึ่ง
อู้ รถไข่ลั่นเนี่ยวะ โอ้ได้อยู่
ปลาลุด
แต่ไม่กี่ตัวครับ
เอ๊ะ
อู้นี่ปลาอะไรนี่
ปลาสวายครับ
ปลาสวาย
มันตัวเล็กนิดเดียวเอง
มีแต่สวายเลย
ขนาดนี้แหละกำลัง
อู้หวานเอาแต่อะไรน่ะนะฮะ อู้
พี่เหี่ยวได้อะไร
ไม่ได้สักตัวนะ
ได้อยู่
ได้ตัวเดียว
โอ้ตัวเดียว
ครับ
แต่แหมันแตกอยู่นะแต่มันลึกตรงนั้นน่ะ
มันลึก
เราไปดูแหนี้ดีกว่า แกะตัวใหม่ช่างเอียว
เอาเลยครับ
นี่
ตามสบาย ไม่เกี่ยง
มันยังไม่โตเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้ให้
จะแกะยังไงนี่
ฮะ
แกะยังไงได้นี่
แกะไปเรื่อยๆทีละตัว
แกะทีละตัว ปล่อยกี่ตัวสระนี่
ไม่รู้เขาป้าแกมาเอามาปล่อยให้
นี่ครับ ประมาณสัก20-30 ตัวได้เลย นี่ ดูอะ
โอ้ เฮ้ยมันท้องนี่
ดูอะดูเมี่ยงมัน อันตราย
มันท้องไหมนี่
ไม่ มันยังไม่ท้องหรอก เยอะมาก ต้องเอาไปปล่อยคืนนั่นนี่
กินไหมหนู
มาแล้วครับผู้สาว
อย่าบอกนะว่าพี่เหี่ยวลงน่ะ
นี่มาแกะปลานี่
ช่างวุฒิ
ครับ
ทุเรียนแม่จะเป็นจะได้กินหน่วยไหมนี่
ฮะ
ทุเรียนจะเป็นตาได้กินหน่วยไหม
นี่แล้วได้อยู่
เนาะ ยังไม่ได้เดินน้ำเลย
โอ้โห
แกะเป็นเปล่า แกะเป็นไหม
เฮ้ย นั่งเป็น
ฮะ
ไม่เป็นค่ะ
อีลองดูมั้ย
ว่านั่งไม่ถูก
โอ้โห
อะไรแหเดียวนี่นี่
ป้านั่งก็เลยไม่
มาเพียบเลยครับ
มีไข่เหรอ
แนวถอน
เหนื่อย
ไม่ใช่ไข่ สรุปได้บ่ค่าหวยนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ฮะ
แกไม่ได้ลงโพย
เอา
แกช่างมาเถอะไม่เป็นไรหรอกนะช่างวุฒิเพราะว่าก็ไม่มีอันจะกิน
โอ้ไม่เป็นไรแล้วเนาะเงินหวยอ่ะ
ใช่ แกก็หมอกับคนจนไงช่างมาเถอะ
แม่
เออรู้หัวใจมีหมด
จริงเหรอ แกะเลย
บาย ยันเล่นหนูไม่ถูกกับป๋า
กลัวอะไร
มังมาใส่ลูกมังมาใส่
หนูกลัวป๋า
นั่นกะละมัง
แล้วก็ตักน้ำมาให้ประมาณ
กะละมังใหญ่ก็ได้
หนูไม่ค่อยถูกกับป๋า
จับไกลไม่ได้ดอกจับไม่ได้ดอกนู้นนะคม
ล้างวะน้ำเนี่ยนั่นเทออกวะพี่จะไปใส่อะไรเนี่ย
แต่น้ำล่างก็กัน
โอ้โห
ช่างเอียว
ยังเยอะเลยใช่ไหม
ไม่แผลผมมันยังไงไม่รู้
แผลเลยใช่ไหม
ปรากฏครับปรากฏ
ได้ปลาอะไร
ปรากฏ
ว่า
ปลากด
ปรากฏว่าไม่ได้
ครับ
ได้หนึ่งตัว
ตัวเดียวครับ
ยี่แผลไม่แตกด้วยซ้ำ
ปล่อยเธอเอาไปปล่อย
เนี่ยปลากดอร่อย ปล่อยมันไปให้มันไป
โยนลงน้ำคืน
ทำพันธุ์ไป
โอเค
ในกระติกน้ำหนูเห็นพอบเดินไปเอากระติกน้ำ
ก็นั่นน่ะกระติกน้ำนี่ว่าอะไรเอามา
เนี่ยดู
เตรียมแข็ง
ดูอ่ะพ่ออ่ะ รู้เรื่องเลยอ่ะ
ครั้งเดียวอ่ะ
ไม่ปลามันรวมตัวอย่างนั้นพอดี
ไม่ใช่ดอก ถ้าวานเหน่ะมีใครสุดได้ดอก
ขี้มูกอีกละ
มีคาถา
นู่น
แกรู้มั่งก็
ห้วยนู่นห้วยนู่นเห็นไหมห้วยน่ะถ้าวานห้วยมาได้น้ำลึกๆขนาดไหนในชั่วโมง
แกรู้ว่าตรงไหนมีไม่มี
ดูอ่ะ
ช่างเอียวไม่รู้ไง
จ้ะ
ต่อไฟว่ะที่นี่
รีบไปเลยที่นี่
เอา
ทำไมไปทำอย่างนี้
ก่อไฟเลยช่างเอียว
ไหนอ่ะ
ย่างเลยไหม
เดี๋ยวเลย
เปล่าโก
แม่น้ำ
วางไว้ตรงนี้ได้ไหมพ่อ
แก้วอย่าลืมด้วย
ครับวางไปเลย
เหม็นเลยอ่ะพี่เหนียว
ไม่ไหน
เหม็นตัวเองอ่ะ
ยี่ น้ำออกจะสะอาดจะเหม็นได้ยังไง
คืนนี้ไม่ต้องนอนด้วยกันน้องเอาทางนั้นเอา
เออเอา
เหม็นน้ำปลา
เหม็นคาวปลานี่หรือเปล่า
บอกแล้วว่าอย่าลง
ถูกหวยไหม ถูกกิน
ถูกยิง
สรุปละ
อันนั้นโพยใครที่โพส
ตอนนี้ไม่
โพยน้องนุ่น
ทำไมเยอะแท้
ไม่ของน้องนุ่นแค่
สองตัว
3 ตัว4 ตัว
ก็ไม่พับ
อ๋อ
สี่ตัวจะกลับ
เนาะถ่ายหมดขนาดนั้นเนาะ
บอถ่ายงั้นแหละทุกเรื่องเลยไหม นู่นอะ
นี่กอดตรงนี้มาไป
มีคาถาหรือเปล่า
มาตรงนี้ก็ได้นี่
พ่อ
ตามมาแล้ว
ครับ
มีคาถาไหม
มาเลย
นี่แล้วครับ
มาตรงนี้ตามนี้
เราจะย่าง
ไม่มี
ไม่มี
กินที่นี่เลยวันนี้
ทำไมได้เยอะจัง
นี่นะครับ
เดาเอาครับเดาเอา
ไปนู่นแกะปลา
นี่ แสดงว่ามาย่างบ่อยนะเนี่ย
ไปแกะ
ไม่
อันตราย
ยังไม่เคย
ไหนใครจะก่อไฟ
นี่แหละ
ใครเอี่ยวก่อ
เดี๋ยวแล้ว
ผมหาไฟแช็กก่อน
ไฟเลยนะ
ไปสาวนุ่น
นี่เด้อ
ว่าจะต้มไก่แล้วแต่ว่ามันกินปลาหน่อย
เดี๋ยว รอชมสาวนุ่น
ต้มน้ำมันไก่มันจะปลานะ
ไหน
ก่อไฟจะติดหรือเปล่า
นี่เอายางนี่
นี่ยาง
เขา
แม่
ใช่ใช่ยาง
เรียกดังไฟป่ะดังไฟป่ะ
ดัง
ไป
ตั้งไฟ
ดังไฟ
จะดังติดบ่เนาะจะเป็นคนดังไหมนี่
ก่อไฟ ก่อไฟก่อไฟ ก่อไฟมียางก็เต็ม
นั่งวันนี้จะเป็น
ถ้าดังจริงก็เป็นคนดังไงไหม
อยู่นี่
ใช่ไหม
ไหนคนดัง
วันนี้นั่นจะเป็นคนดัง
อ๋อคนดัง
พ่อ
มีคนขโมย
ก็ตัดเอานิดนึง
นี่กับไก่กับแม่นี่
อันไหน
มีคนขโมยแล้ว
ผมไม่เป็นไรผมจะลื้ออยู่แล้วผมจะไป
เอาเยอะแท้
ต่อ
โอ้มันเยอะโพด
เออนิดเดียวก็ติดอ่ะ
แม่นี่ครบทุกอย่างเลยไหม ไฟชงไฟเช็ค
มีทุกอย่างจะเอาปากกาจะเอาแว่นตาที่จะเอาไฟแช็กที่จะเอาเจลที่จะเอายาฮ
ไม่
โอ้มีเยลด้วย
อ
มีเจล
เจล
อ๋อเจล
ต้องหันไอ้นี้ปิ้นไปทางนี้ไหมพี่
นี่
เออลมมาทางนี้ดิ
ปิ้นไหม
แล้วก็
หันไปนู่น
ปิ้นอะไร
ดีๆเด้อพี่มันคือใส่ละ
เออนั่นแหละ
หรือจะเอาทูบขอหวยไข่ก็มีนี่
อืม
นี่ทั้งยาวนี่ติดไหม
ล่าสุด
กระเป๋าแม่นไม่ทุกอย่างไม่ใช่เป็นลมมียาดมยา
เอา ดูดิ
มีสุดท้ายดูไหมมีอะไร
อะไร
จะได้กินปลาไหมเนี่ย
โพธี
คืออะไรเนี่ย
ปุ๋ยโพธีไง
มันไว้ทำอะไรครับ
ยากอะ
ฉีดฮอร์โมนฉีดปุ๋ยทางใบก็ฉีดโพธีเคยดูเขาขายใน
อ๋อ
พอใส่ไม้เลยพอใส่ไม้
นั่นไหม วางใส่ไม้เลย
เอ๊ใจเย็นลูกพี่อย่าเพิ่งช่วยเออรอให้มันไม่ได้กินก่อนเราค่อยช่วยนะ
อืม เออ
กระเป๋าแม่สารพัดที่เป็นนั่น
โอ้โหเต็มเต็ม
ไม่ติด
อื
ติดแล
ม้
เอาเดี๋ยวพี่หาไม้ให้เอา
ว
พี่จับไม่ได้มันเปียก
ใหญ่ใส่เลย
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะของ
มันน่าจะรวมตัวกันอยู่อ่ะ มันเนี่ย
ใช่หรอครับ มันมาไอตอนผมโยนดินลงไปไง
อ๋อมันนึกว่าอาหาร
อาหาร
โอ้
แกโยนดินเข้าไปไงมันก็มาใช่ไหม
นี่แหละ ที่กลางคืนที่เขามาหว่านแห
อืม
ตามคลองน่ะเขาจะเอาดินเอาก้อนดินโยนต้วมลงไป
เหมือนอาหารตก
พอโยนปั๊บเขาก็จะหว่านเหมือนมันคิดว่าเป็นหัวเป็นอาหารไงมันก็จะมา
อืม
คืนหนึ่งได้เป็นคุถัง
ผมไม่รู้แล้วผมก็ใส่ไปเต็มที่เลย
ทำไงก็หวานทีเดียวอย่างนี้แหละก็หวานทีเดียวอย่างนี้แหละ
ติดแล้วคนดัง
ต้องดังแล้วแหละที่นี่เพราะว่ามันติดเหรอ ดังไฟ
หัวกันเทนา แม่ก็ไม่รู้คือกันนะน้องหนุ่มไปเอาภาษานี่มาจากไหน
หนูก็ไม่รู้คือกันว่าหนูเอามาจากไหน
หัวกันเทนา
หัวกันเทนา
หนูกันเทนา
ไอเราก็หัวคะนาเฉยๆหัวคันเทนา
หนูก็ไม่รู้
หัวคันแทเนี่ยมันจะเป็นก้ำกึ่งลาว
ลาวเด็กกันแทนาคันแทนา
ลาว เออลาวผสมกับไทยเพราะว่าน้องนุ่นมันลูกครึ่งไงต้องยอมรับมัน
ไปอยู่เสื้อ
พี่
เออ
คาม
เต็มเต็ม
พี่อูด
โดนดิ
ลมควันโดนลมควันครับตอนนี้
น้องนุ่นมันลูกครึ่งต้องยกให้มันลูกครึ่ง
ครึ่งอะไรครับ
เห็นไหมรถเกี่ยวจะดูมันเกี่ยวเห็นไหม
เอ้ยแมงวีเยอะจังเลย
ยิงเต็มตัวแล้วนะนี่
แม่งหวีเยอะเนาะ
พี่ถอดเสื้อออกแบบขาวมากเลยอะ
เออ ทำไมขาวเธอนู่น
คนขาวๆเนาะ
โอ้
บอกว่าแม่ไม่มีรูปตัวน้อยๆมาให้ดูรูปตัวน้อยๆยังก็หยวก
เออดูอะ
เดี๋ยวมัน
เรียนมอมันก็ยัง
มาลายขาวดำ อย่ามาเทียบ อย่ามาเทียบกับพี่เลย
แต่ก่อนมันขาวยังบอกมันตากแต่แดดมันยังอยู่ขนาดนี้
โอ้ติดแล้ว
เอาแล้วอันนี้ใส่เลย
จะได้กินแล้วปลา
โอ้ยโดน
เอานี่ใส่เลยหนูเอา
เผานะคะ
ลมควันครับพี่น้อง
นี่ใส่เลย
ทีนี้
โอ้ย
ได้
บ๊ายบาย
ช่างเอียวก็ไม่ได้ปลา
พอแล้วหนูพอแล้วเอาปืนนี่ใส่เลย
นี่แหละ สมัยผมเด็กๆก่อฟืนหุงข้าวงี้แหละ
ใช่ ก็ที่แม่เอามาทิ้งไว้นี่อยู่นี่มันก็มาหุงเห็นไหม
ไม่ได้ทำคลิป
สมัยไม่มีไฟฟ้าน่ะ
ปืนยังไม่ไอ้หมอจานยังไม่เอาไปเลย
ช่างเอวเกิดทันไหม
ฮะ
นี่ค่ะพี่วุฒินี่
ทันไหม
ทันยังไง
คนดัง
ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีไฟฟ้าใช้เลยอ่ะ
พี่วุฒิน่ะทันเพราะว่าแกอะ
ไม่ทัน
ผมเกิดทันนะ ไม่มีไฟฟ้าใช้
เอาพี่เอียวไม่ทันนี่
ไม่
เข้ามา
อันนี้
เอาละครับเดี๋ยว
ไม่ใช่อะไรหรอกพี่
มาไม่วางไว้
คลิปนี้บ๊ายบายก่อนนะครับ
คือ ถ้ามืด
กับซื้อกับข้าวให้หมา ซื้อกับข้าวให้หมากิน
วันนี้เราจะกินข้าวอยู่นี่ครับ
ต้มตีนหมามันกินต้มตีนไก่
ถ้ามืดผมจะเอาไฟในรถผมมาเปิดไฟอีก
ช่างเอียวมีไฟสนามอยู่เนาะ
มีไม่ต้องกลัว
สุดยอด
อันนี้ทำอะไรนี่
มันหนูอยากย่างหมูอ่ะแต่ไม่รู้ว่าจะได้กินไหม
ย่างหมู โอ
อ้าว
้
มาสะปลาแต่ซื้อหมูมาย่าง
เออ
เอาหนูอยากกิน
หมูนุ่ม
หนูกินปลาไม่เป็น
จะมากินปลาย่างนี่ไม่ได้กินหมูย่างวะเนี่ย
นั่งกิน
อ๋อ
คน
ปลา
ไม่กิน
ไม่กิน
ไม่เป็น
ปลา
ป่านั่น
โอ้
โอ้โห
เพราะแต่ไม่ฉลาดเลย
เพราะแต่โง่อยู่แบบนี้แหละ
พ่อมันบาดมือไหมบาดมือ
บาทคม
ไม่เหลือ
ระวังมันทิ่มมือ
เคยโด
เสือเราตั้งหลายด้วยนะหมูจ๋า
นไอ้ ดุกไหม
ไม่เป็นไรแม่
ฮะ
เออ
เคยโดนไอ้ดุกทิ่มไหม
เออ
อู้
เหมือนกันไหม
เจ็บ
เอองั้นผมไม่จับหรอกทั้งนั้น
ปวดเด็ก
ต้องแบบชำนาญจริงๆอ่ะ
พ่อแห่นี่ทิ้งเลยมั้งนี่
ฮะ
อะไร เนี่ยออกมากินย่างปลาแล้ว
พ่อบอกทำไมว่าจะโดนปักนะคือไม่ให้พี่
ไม่ได้เจ็บมามันปวด
จับก่อน
มันเจ็บนะ
เด้
เอานั่นไหมเอานั่นไหม
มันปวด ยิ่ง
ไปเอาโคก
ปลากดเนี่ย
พี่อย่าปวดพี่ทรมานเด็ก
นั่นคนไม่นะคนเลยครบเลย
ปลากดนี่จะเจ็บกว่าปลาดุก
ทำไมล่ะ
เรียกทีมงานมาด้วย
ชอบใช้
ปากเร็วอะไรตะเน
เรียกทีมงานมาด้วย
ทีมโซทีมงานมาด้วย
เนาะพอเนาะ
ตะเนบานอย่างเยอะจะได้อย่าง
ไอ้ปลากดตัวเล็กๆอ่ะเจ็บกว่าปลาดุกอีก
เราสบายนะ
ไม่ใหญ่หรอก
ใจไหมพ่อ
ไม่ใหญ่หรอกกำลังกินเลย
กำลัง
กำลังไปแกโทรศัพท์
โทรบอก
ไม่ตัวใหญ่หรอกตัวใหญ่มันไม่อร่อย
ยายสันเลิกงานแล้วนี่ เออให้สารเอามาเลยให้สารเอามาเลย แล้วก็บอกสารมาเลย
เอารถไถมาลูบทางด้วยเด้อ
โอ้ติดแล้วครับนั่น ได้กินแน่นอนวันนี้
อนุจารถ เอาแค่ซกครกกระสาก
นี่
เออไอเบ็ดเมื่อกี้ที่มันเอา
เอาของยายลีมาก็ได้เออเอา
สารนัวเอ
ให้มันเอาเบ็ดใหม่มาด้วย
ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยน
สลัดมาเลยสลัด
ไอ้นี่ด้วย
ไปเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนยัง
แม่
อันใหม่อันนั่นแหละเอาไปเปลี่ยนใหม่
แก้วด้วยอย่าลืม
แก้วแก้วด้วยทอม
แม่ให้มัน้ให้ทอมเอาแบตไอ้ลูกใหม่ที่มันเอามาด้วย
แก้วด้วยโอ ลืมเอาแก้วมา
อันนี้เบสอันนี้เบสอันนี้ทอม
ว่าไอ้ทอมมันไปกับไอ้เบสไม่ใช่บ่
อันนั้นไอ้บอมอันนี้ทอมหลานเขย
คนละคนกับบอม
อ๋อ
ทอม ทอมเอาแก้วมาด้วยลูก
โทรให้เบสเอาแบตมานี่เลย
แก้วแล้วเอาแก้วมาด้วย
งานนี้แกะยาวเลยครับนี่ประมาณ100 ตัวครับ
ผมไม่กล้าแกะแล้ว
อันตราย
อันนี้แหเอ็น
เดี๋ยวแต่มัน
แต่ก่อนผมชำนาญอยู่นะ
นะพ่อ แหเอ็น
นี่เอ็น
แต่ผมไม่ได้ทำนานแล้ว สมัยแต่ก่อนนี่ก็หว่านแหหว่านอะไรหาปลาหาปูงี้แหละ
อันนี้แหเอ็นนี่พี่วุฒิ
นี่เอง
โอ้นี่แหเอ็นเหรอ
มันไม่ใช่แห อันนี้นี่เอ็นนี่
เอ็นครับเอ็นเกลียว
เอ็น
เอ็นเกลียว ปลาดุกนี่ชอบนัก
นี่ไง
ดูอะยกอย่างนี้ยังยกไม่ไหวเลยเนาะ
อุ้ยตายเลย
อ่ะปลานิลก็ตัวใหญ่เลยดินะ
ใหญ่แล้วปลานิล
คลิปนี้บ๊ายบายครับ
กินเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นุ่นไม่ถ่ายพี่วุฒิเหรอ
เนี่ยหนูอยากถ่ายอยู่แต่ว่า
เออ
แต่ว่าไม่ใช่แล้วหรอกหนูก็อยากถ่ายด้วยแต่ว่า เดี๋ยว
ไลฟ์สดเลย
ไลฟ์สดเลยใช่ไหม
เออไลฟ์สดเลยใช่ใช่ใช่
แล้วไปเลย